มุดใหญ่เลย มุดเข้าท่อใหญ่เลย โอ้โห เข้าไปจนได้เลย ท่อมันแคบเล็กมากเลยเนี่ย ปีนเข้าไป หางยังคาอยู่เลย <laughs> คงกลัวคนมากจริงๆ เห็นรูก็เลยมุดใหญ่เลย เข้าไม่ได้อีกแล้ว รูตัน <laughs> ตัวใหญ่เกินไป รูเล็กเลยเหลือหางโผล่เลย ดูสิคะ